มาอย่างต่อเนื่องเป็นครั้งที่10แล้ว วัตถุประสงค์ในการจัด
จุดประสงค์ ก็คือ แพทย์ที่เป็นผู้เชี่ยวชาญเรื่องมะเร็งต่อมน้ำเหลืองทั้งประเทศไทยนะครับซึ่งเรามีการประชุมร่วมกัน ก็มีพันธกิจนะว่าเราจะต้องเผยแพร่ความรู้ให้ประชาชนคนไทยในสังคมเราเนี่ยรู้เรื่องเกี่ยวกับโรคมะเร็งต่อมน้ำเหลืองเพราะข้อเมสเสจที่สำคัญคือโรคมะเร็งต่อมน้ำเหลืองเนี่ยมันหายขาดได้สูงมากถึงแม้ว่าจะไม่ 100% นะมัน 60-70% เพราะฉะนั้นถ้าเราได้รับการวินิจฉัยว่าเป็นโรคนี้อย่าเสียกำลังใจนะรีบมาพบแพทย์ผู้เชี่ยวชาญทางด้านนี้และเข้ากับการรักษาดีเร็วที่สุดนะฮะ เพราะว่ามันจะทำให้เราหายขาดได้มันมีความหวังอย่าไปพอรู้ว่าเป็นปุ๊บเนี่ยเราเสียกำลังใจและไม่รักษาอะไรอย่างเงี้ยซึ่งอันนั้นไม่ถูกอย่างยิ่งเลยนะครับสิ่งที่อยากจะฝากไปนะครับไม่ต้องไปกลัวมากกับโรคนี้
เห็นว่าวันนี้เรามีการประมูลเพื่อนำรายได้เข้า ชมรม เรามีชมรมอะไรยังไงอยู่ที่ไหนทำดำเนินการอะไรบ้าง
ชมรมโรคมะเร็งต่อมน้ำเหลืองแห่งประเทศไทยเนี่ยก่อตั้งมาแล้ว17 ปีนะฮะอยู่ภายใต้สมาคมโลหิตวิทยาแห่งประเทศไทยซึ่งเป็นที่รวมตัวของอาจารย์แพทย์โรงเรียนแพทย์จุฬารามาศิริราชเชียงใหม่ขอนแก่นสงขลาอะไรเงี้ยนะฮะ30 กว่าท่านซึ่งสนใจในเรื่องโรคมะเร็งต่อมน้ำเหลืองซึ่งภาระงานที่สำคัญคืองานวิจัยในคนไทยนะฮะแล้วก็การเผยแพร่ความรู้ให้ประชาชนได้รับทราบ
เห็นว่าน้องวินเห็นว่าทีมงานทางชมรมติดต่อไปจะคือตอบรับที่จะมาร่วมงานนี้เลยเป็นยังไงบ้าง
ครับ ใช่ใช่ครับก็เป็นงานคืองานในด้านบริจาคในด้านการกุศลเนี่ยเราเป็นอะไรที่เราสนใจมากๆอยู่แล้วครับก็รู้สึกเป็นเกียรติมากๆนะครับที่มีโอกาสได้มาร่วมงานวันนี้ครับคุณขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากเลยครับขอบคุณครับขอบคุณน้องวินมากเลยครับ
ครับ
แล้วก็วันนี้เมียมาร่วมประมูลอะไรต่างๆด้วยน้องวินเองก็เป็นคนชอบอาร์ตทอยอะไรอยู่แล้วด้วยไหม
ใช่ใช่ครับก็คือตอนแรกเนี่ยขึ้นมาตั้งแต่คอนเซปต์ว่า Art Toy จะทำเป็นรูปอะไรดีอะไรเงี้ยครับก็คือประจวบเหมาะที่เป็นช่วงที่เราสูญเสียน้องหมาของเราไปด้วยโรคมะเร็งต่อมน้ำเหลืองเหมือนกัน
เหรอ
นะครับผมก็เลยโอเคเป็นจังหวะที่ดีมากๆแล้วก็อยากจะมีเขาเรียกว่ามี ชิ้นชิ้นหนึ่งที่เป็นตัว memorize ของน้องเองอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยแบบทำเป็นรูปน้องเบลลี่ขึ้นมา
และในส่วนการให้กำลังใจที่ผู้ป่วยที่เป็นโรคมะเร็งต่อมน้ำเหลืองน้องวินมีความคิดยังไงบ้าง
ครับผมว่าสมัยนี้เทคโนโลยีค่อนข้างไปไกลมากๆครับแล้วก็อย่างที่อาจารย์เรียนบอกเลยว่าคือเป็นโรคที่สามารถหายขาดได้นะครับผมก็สิ่งสำคัญเลยผมเชื่อเลยเป็นเรื่องกำลังใจที่เป็นสิ่งสำคัญมากอย่าท้ออย่าหมดกำลังใจมันมีทุกปัญหามีทางออกเสมอแล้วก็อยากให้รีบไปพบแพทย์นะครับแล้วก็รีบรักษาก็มีโอกาสที่จะหายขาดได้
ก็จะเห็นว่าวินเนี่ยทำงานเกี่ยวกับการบริจาคอะไรเงี้ยอยู่เป็นประจำอยู่แล้วเห็นล่าสุดคือเพิ่งปิด
ครับ ครับ
รับบริจาคไป อัปเดตหน่อย
ใช่ครับก็อย่างล่าสุดปิดบริจาคของ
น้ำท่วม
น้ำท่วมนะครับก็ เป็นหนึ่งโปรเจกต์ที่เรารู้สึกว่าเราอยากจะร่วมทำกับแฟนๆอะไรอย่างเงี้ยครับเราก็เลยทักไปหาบ้าน base ของเราครับก็คือ Win Official นั่นเองแล้วก็รู้สึกว่าอยากจะระดมแล้วก็ช่วยกันบริจาคกับแฟนๆเพื่อส่งไปให้สภากาชาดที่เกิดน้ำท่วมที่เชียงรายครับแล้วก็เราก็มีโอกาสได้บริจาคส่วนตัวของเราไปด้วยอะไรเงี้ยจะได้ร่วมกันไปทีเดียวเลย ก็ดีใจครับ
เดี๋ยวถามทางด้านคุณหมออะค่ะ ก็คือถ้าจบงานนี้ไปแล้ว คนทั่วไปยังสามารถแบบบริจาคได้อีก
ครับก็มี Official เขามี Facebook นะชมรมผู้ป่วยโรคมะเร็งต่อมน้ำเหลืองนะครับสามารถติดต่อได้ตลอดนะครับ หรือมีคำถามมีอะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็สามารถจะ มีเจ้าหน้าที่อยู่ครับ
ท้ายให้อาจารย์ฝากงานนี้แล้วก็ฝากเรื่องของ ภารกิจของชมรมเรา
ครับก็ อย่างที่ว่าภารกิจของชมรม โรคมะเร็งต่อมน้ำเหลืองแห่งประเทศไทยคือทำยังไงให้คนไทยได้ตระหนักได้รู้นะรู้จักโรคนี้และข้อสำคัญก็คือว่า เมื่อเรา รู้ว่าเป็นก็อย่าเสียกำลังใจนะฮะรีบไปรักษาให้มันถูกวิธีการซึ่งอย่างที่ว่าเดี๋ยวนี้มันมียาใหม่ๆดีๆเพิ่มขึ้นเยอะมากนะฮะก็พยายามเข้ามารักษาในถูกวิธีนะครับ แล้วก็เรียนรู้การปฏิบัติตัวและกำลังใจที่เรื่องสำคัญนะครับก็อยากให้ทุกคนได้ตระหนักในข้อนี้ไว้ครับ
ค่ะ
ครับขอบคุณครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ ครับขอบคุณครับ
วินเนาะ
ครับอ๋อโอเค <chuckles>
ล่าสุดเห็นเพิ่งไปเรียนขี่ม้ามาเป็นยังไงบ้าง
ครับ <chuckles> จริงๆเป็นครั้งแรกเลยที่มีโอกาสได้เรียนขี่ม้าได้ขี่ม้าจริงๆเนี่ยเป็นครั้งแรกเลยครับก็รู้สึกว่าค่อนข้างถนัด
อันนี้พูดจริง
<chuckles> ไม่จริงล้อเล่นครับก็สนุกดีรู้สึกว่าจริงๆตอนแรกเราคิดว่ามันไม่เหนื่อยมันไม่น่ากลัวอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าพอได้ไปขี่น้องจริงๆเนี่ยรู้สึกว่าโอ้โฮมันเร็วเหมือนกันเนาะแล้วก็มันเหมือนแบบต้องทรงตัวให้ดีๆเพราะแบบมันค่อนข้างอันตรายนิดหนึ่งเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยครับ
แสดงว่าเตรียมพร้อมที่จะเริ่ม
ใช่
ใช่
ตอนนี้ก็เริ่มแล้วครับก็ส่งเรียนไม่ว่าจะเป็นแบบเรียนฟันดาบเรียนขี่ม้าอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็พี่ๆน้องๆนักแสดงท่านอื่นก็มีโอกาสที่ไปเรียนเหมือนกันนะครับ
วินต้องมีเรียนอะไรเพิ่มอีกไหมนอกจากฝันดาบขี่ม้าและอย่างภาษาเหนือหรืออะไรอย่างเงี้ยต้องเรียนไหม
ตอนนี้ยังมี2อย่างที่เขาระบุมาว่าต้องเรียนนะครับแต่ว่าไม่แน่ใจเหมือนกันว่าใกล้ๆอาจจะมีอะไรเพิ่มเติมหรือเปล่า ใช่
แล้วพอขี่ม้าครั้งแรกเป็นยังไงบ้างแบบเหมือนว่ารอบต่อๆไปคิดว่าน่าจะแบบดีขึ้นไหม
ดีขึ้นครับผมว่าเราเป็นคนที่ชอบทำ activity อยู่แล้วด้วยครับมันก็เลยทำให้เราเป็นคนที่แบบ get เร็วเวลาเรียนรู้อะไรพวกแบบเกี่ยวกับกีฬาอะไรอย่างเงี้ยค่อนข้างเร็วอะไรอย่างเงี้ยครับก็คิดว่าครั้งหน้าครั้งต่อไปเนี่ยน่าจะดีขึ้นเรื่อยๆ
แฟนๆถามฝากถามมาว่า
ครับ
ฮาโลวีนนี้จะได้เห็นวิน
ครับ
ภาพเซ็กออกมาไหมอะไร
เป็นชุดแฟนซี
<laughs>
อย่างเงี้ยเออ
นั่นน่ะสิถ้าเกิดว่าฮาโลวีนปีนี้ควร เป็นอะไรดีล่ะ ไม่รู้เหมือนกันเดี๋ยวรอดูใช่เดี๋ยวรอดูดีกว่าถ้าว่างอาจจะทำเล่นๆเดี๋ยวรอดู
เปิดโหวต ให้แฟนๆเปิด
ได้เดี๋ยวเปิดโหวตนะ
แฟนๆเปิดอยากเห็นวิน เป็นอะไร
แต่งเป็นอะไรใช่ไหมแต่งหน้าเป็นอะไรเดี๋ยวรอดู รอดู
แล้วก็เห็นว่าบท ภาพยนตร์ซีรีส์เดี๋ยวนี้มันปรับใหม่ขึ้นเรื่อยๆเนาะ
ครับ
ถ้าสมมติว่ายังมีแบบซีรีส์เดี๋ยวดีๆอยู่อย่างเงี้ยวินยังจะกลับไปรับเล่นซีรีส์วาย
ผมว่าก็แล้วแต่โอกาสแล้วก็แล้วแต่จังหวะมากกว่าอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วแต่ timing ที่บทนั้นเข้ามาในช่วงไหนด้วยเรามีเวลาทุ่มเทกับบทมากน้อยขนาดไหนอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็เวลาเราทำไม่ว่าจะเป็น project วายไม่วายอะไรคือเราก็เปิดรับหมดอยู่แล้วครับเราแค่ดู timing ของณช่วงเวลานั้นมากกว่าที่เหมาะสม ใช่ครับ
เห็นวินกับแฟนคลับร่วมกันบริจาคเปิดรับบริจาค
ครับ อืมครับใช่ครับ
ร่วม ฝากพูดนิดนึงขอบคุณแฟนๆด้วย
ได้ครับก็อยากจะขอบคุณแฟนๆทุกคนนะครับที่ร่วมกันบริจาคนะครับช่วยเหลือชาวเชียงรายกันนะครับผมกับบริจาคของน้ำท่วมที่เพิ่งปิดจริงๆเพิ่งปิดไปด้วยนะครับผมก็ขอบคุณแฟนๆทุกคนด้วยจริงๆเปิดค่อนข้างเร็วกระชั้นชิดเหมือนกันเพราะว่าเราอยากจะรีบช่วยให้เร็วที่สุดนะครับก็ขอบคุณแฟนๆทุกคนมากครับที่ร่วมกันบริจาค
ถ้ามันปกตินี้วินทำบริจาคอะไรเงี้ยเป็นประจำอยู่แล้วไม่ร่วมกับแฟนคลับ
ใช่เป็นประจำอยู่แล้วครับคือจริงๆอย่างปีก่อนๆเนี่ยเราก็เคยมีโอกาสที่บริจาคเลือดด้วยกันด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับก็เราพยายามจะทำกิจกรรมที่เราทำเป็นเขาเรียกว่าประจำของเราอยู่แล้วด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็พอมีโอกาสได้มีแฟนๆเราก็เลยรู้สึกว่าเออเราอยากจะพาคนที่เรารักเนี่ยไปทำกิจกรรมที่เราทำเป็นประจำอยู่แล้วใช่ครับ
ฝากให้กำลังใจ ชาวไทยที่ประสบภัยตอนนี้
ครับผมก็อยากให้กำลังใจทุกคนครับก็จริงๆณตอนนี้ทุกคนก็พยายามช่วยกันอย่างเต็มที่แหละครับไม่ว่าจะอยู่ภาคไหนก็ตามก็พยายามช่วยชาวเชียงรายทุกคนนะครับผมก็ขอให้ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะครับผมว่าเดี๋ยวมันก็คงเดี๋ยวก็ผ่านไปแล้วครับผมก็ยังไงก็สู้ๆครับเป็นกำลังใจให้ครับ
แอบถามนิดนึงโปรเจกต์ที่ทำกับน้องหมีเนยเห็นปล่อยมาสักพักแล้ว
ครับ ครับ
เป็นยังไงบ้าง
ก็พรุ่งนี้อะครับผมก็ขออนุญาตฝากได้เลยนะครับ <laughs> ครับผมก็พรุ่งนี้ก็จะมีอิเวนต์กับน้องนะครับผมที่ร้านของผมกับร้านของน้องที่อยู่ติดกันพอดีครับก็มาเจอกัน6โมงเย็นได้เลยนะครับ
ฝากเลยฝากเลย
พรุ่งนี้วันจันทร์นะครับเดี๋ยวเจอกัน
มีอะไรเนาะเดี๋ยวพรุ่งนี้ไม่มีอะไรเนาะ
ใช่เดี๋ยวพรุ่งนี้ไม่มีอะไรคุยเราอุบไว้ก่อนถ้าอยากจะฟังเพิ่มติดตามวันพรุ่งนี้ครับ <laughs>
โอเคเชิญค่ะ
จะถ่ายรูป